กราบเรียนคณะกรรมการพิจารณารางวัลคุรุสภาที่เคารพ ท่านครับผมนายเสริมฤทธิ์ หวายฤทธิ์ธนกุลผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต2วันนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ทำให้ผมและทีมงานบุรีรัมย์เขต2ได้มีโอกาสนำเสนอผลงานที่ประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการศึกษาที่บุรีรัมย์เขต2ท่านครับอยากกราบเรียนเป็นเบื้องต้นในส่วนของบริบทการทำงานที่บุรีรัมย์เขต2กับห้วงระยะเวลา2ปีกว่าๆกับการดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตของผมเองที่บุรีรัมย์เขต2ได้ร่วมคิดร่วมทำร่วมปฏิบัติกับพี่น้องผู้บริหารเพื่อนครูรวมทั้งบุคลากรทางการศึกษาที่สำนักงานเขต ในการที่จะยกระดับคุณภาพการศึกษาที่บุรีรัมย์เขต2นะครับในบริบทเบื้องต้นนั้นที่นี่ ในเชิงของการปฏิบัติงานเริ่มตั้งแต่ที่เขามาดำรงตำแหน่งนั้นยังมีบางส่วนที่จะต้องได้รับการพัฒนาในเรื่องของการสร้างความพร้อมในเชิงของบริบทการจัดการโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษายังมีหลายส่วนที่จะต้องขับเคลื่อนและผลักดันให้เป็นสำนักงานที่ทันสมัยมีความพร้อมในการที่จะให้บริการมีความเป็นรูปแบบเป็นต้นแบบที่ดีในการทำงานให้กับเพื่อนครูและพี่น้องผู้บริหารสถานศึกษานะครับในส่วนของคุณภาพผู้เรียนนั้นต้องยอมรับว่าในห้วงเวลาที่ผ่านมาในเชิงพื้นที่ที่บุรีรัมย์เขต2นั้นคุณภาพเรื่องของผลสัมฤทธิ์นั้นยังไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนักยังเป็นปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำเรื่องคุณภาพผู้เรียนก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่ทางบุรีรัมย์เขต2เองโดยการนำของผมและทีมงานก็ต้องมาร่วมคิดร่วมทำร่วมวางแผนในเรื่องของการทำงานว่าเราจะเคลื่อนไปในลักษณะใดเพื่อให้ความเหลื่อมล้ำตรงนี้มันขาดหายไปก็เป็นที่มาของการทำงานได้ร่วมคิดร่วมทำกับพี่น้องเพื่อนครูเพื่อนผู้บริหารรวมทั้งบุคลากรในสำนักงานได้มากำหนดแนวคิดแนวทางการทำงานถือว่ายกเครื่องใหม่ทั้งหมดครับท่านครับ อย่างเช่นเรื่องของวิสัยทัศน์นี้เรามาปรับใหม่ในเชิงบริบททั้งหมดเลยว่าวันนี้บุรีรัมย์เขต2จะต้องเป็น Quality Land หรือพื้นที่แห่งคุณภาพนะครับนี่คือไฮไลท์ที่เราได้ร่วมคิดร่วมทำกันมาว่าคำว่าพื้นที่คุณภาพนี้เราจะเดินไปลักษณะไหนนั่นคือมุมมองภาพอนาคตของบุรีรัมย์เขต2เกิดขึ้นแล้ว และขณะเดียวกันว่าเราจะไปถึงพื้นที่แห่งคุณภาพหรือความเป็น Quality Land ของเราได้อย่างไรก็ได้ไปกำหนดกลยุทธ์ไว้ในเรื่องของการขับเคลื่อนเข้าสู่คุณภาพอีก2กลยุทธ์นั่นคือกลยุทธ์ด้านของ Excellence School กับกลยุทธ์เรื่องของ Best Office นะครับในส่วนของ Excellence School นั้นแบ่งการทำงานออกเป็น2มิติ มิติด้าน คุณภาพผู้เรียนกับมิติด้านการสร้างความเข้มแข็งให้กับการจัดการศึกษาที่สถานศึกษาแล้วก็ในส่วนของ Best Office นั้นเรามุมมองของเราว่าวันนี้บุรีรัมย์เขต2เราต้องเป็นสำนักงานสมัยใหม่เป็นสำนักงานที่ทันสมัยและเป็นสำนักงานที่เป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องของการทำงานในหลายด้านก็เป็นที่มาในการปรับเปลี่ยนวิธีการทำงาน ซึ่งภายใต้มิติคุณภาพผู้เรียนหรือกลยุทธ์ที่เป็น Excellence School นะครับขอนำเรียนว่ามีกิจกรรม มากพอสมควรในการที่จะดำเนินการเพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียนซึ่งก็พิสูจน์ได้เห็นจาก2ปีการศึกษาที่ผ่านมาว่าทั้ง O-NET NT หรือ RT ของบุรีรัมย์เขต2เราสูงกว่า ค่าเฉลี่ยเรามีสูงกว่า ทั้งสพฐและระดับประเทศนะครับขอเรียนท่านว่ามีกิจกรรมมากมายในการที่มาสอดประสานในการทำงานให้เกิดคุณภาพโดยเฉพาะวันนี้สิ่งที่ได้นำเสนอเพื่อขอรับรางวัลคุรุสภาก็คือเรื่องของมิติคุณภาพ5รู้บวก1ซึ่งวันนี้จะได้นำเรียนท่านกรรมการที่เคารพว่ามิติคุณภาพ5รู้บวก1มาช่วยขับเคลื่อนผลักดันเรื่องคุณภาพของผู้เรียนคุณภาพการจัดการศึกษาที่บุรีรัมย์เขต2ได้อย่างไรขออนุญาตนำเรียนท่านว่าในบริบทว่าทำไมต้องมาเป็นคุณภาพ5รู้บวก1มันมีปัจจัยหลายเรื่องนะครับที่ต้องเข้ามาเป็นคุณภาพ5รู้บวก1ว่าถ้าลองมองย้อนกลับไปที่สถานศึกษามองย้อนกลับไปที่ผู้เรียนในองค์ประกอบการสร้างคุณภาพผู้เรียนจริงๆเนี่ยมันมีส่วนไหนที่เข้ามามีองค์ประกอบในการที่จะสร้างคุณภาพเขาให้เกิดขึ้น นะครับหลีกไม่พ้นครับท่านครับ บุคคลแรกก็คือผู้อำนวยการสำนักงานเขตในฐานะที่เป็นผู้บริหารการศึกษา บุคคลที่2ที่ต้องมาเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนไม่แพ้กันก็คือผู้บริหารสถานศึกษาที่ในฐานะที่ดูแลหน่วยงานในระดับโรงเรียน และอีกคนหนึ่งที่มีบทบาทไม่แพ้กันก็คือศึกษานิเทศที่จะคอยมาเป็นช่วยเหลือแนะนำในการขับเคลื่อนการดำเนินการยกคุณภาพและคนที่สำคัญที่สุดในเรื่องของการบริหารจัดการคุณภาพของผู้เรียนให้เกิดขึ้นนั่นก็คือครูที่เป็นหน้างานของเขาเองในชั้นเรียนนะครับใน4ส่วนเนี้ย4กลุ่มคนเนี้ย มาต้องมาคอยดูว่าที่ผ่านมาเนี่ยต่างคนต่างทำหน้าที่ของเองต่างคนต่างทำงานบนพื้นฐานของความ ไม่เข้าใจในบริบทของการงานแต่ใช่อยู่ครับที่ผ่านมาอาจจะมีเป้าหมายเรื่องคุณภาพผู้เรียนแต่การทำงานไม่ได้สอดรับหรือสอดประสานกันในเชิงของเรื่องของการสร้างความเข้าใจกับกระบวนการที่ถูกต้องนักนะครับจึงเป็นที่มาให้ผลสัมฤทธิ์และคุณภาพผู้เรียนของบุรีรัมย์เขต2ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนักท่านครับพอมามองย้อนกลับไปว่าในคน4กลุ่มนี้มีสิ่งไหนบ้างที่เราควรจะมามองว่าเราควรจะทำร่วมกันเพื่อส่งผลไปหาผู้เรียนก็ได้มี มุมมองออกมาในหลายๆเรื่องแต่พอสรุปได้ก็คือว่ามีอยู่5เรื่องด้วยกัน คำว่ามิติ5รู้บวก1สิ่งที่5เรื่องที่ต้องรู้ร่วมกันคือ 1เรื่องของการบริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษาสู่การปฏิบัติ 2การบริหารจัดการเรียนรู้ ที่เป็น Active Learning 3เรื่องของการบริหารจัดการสื่อและนวัตกรรมการเรียนรู้ 4การบริหารจัดการ ด้านวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้และ 5การบริหารจัดการด้านการใช้จิตวิทยาการศึกษาหรือจิตวิทยาการเรียนรู้ที่ทุกคนจะต้องเข้ามาอยู่ในตัวตนและเกิดองค์ความรู้ในตัวในการขับเคลื่อนและผลักดันแต่ยังมีสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของการกำกับติดตามและประเมินผลในฐานะที่เป็นผู้นำหน่วยงานผู้นำองค์กรนะครับแล้วก็ผู้บริหารสถานศึกษาบวกหนึ่งของผู้บริหารสถานศึกษานั่นก็คือเรื่องของ การนิเทศภายในสถานศึกษาขณะเดียวกันทางสายเทศเองนะครับก็จะมีส่วนของที่จะต้องเพิ่มเติมในฐานะที่เป็นเพื่อนคู่คิดสำหรับคุณครูนั่นก็คือบวกกับความเป็นโคชชิ่งคือบุคคลที่เป็นคอยชี้แนะให้คำปรึกษากับพี่น้องเพื่อนครูในการทำงานไปพร้อมๆกัน ขณะเดียวกันคุณครูยังมีอีกหัวใจสำคัญของคุณครูที่จะต้องกลับมาย้อนดูตัวเองในเรื่องของการปฏิบัติงานนอกจาก5เรื่องหลักที่ต้องรู้แล้วนั่นก็คือเรื่องของการเป็น reflection ก็คือต้องรู้จักและสะท้อนผลการทำงานสะท้อนผลการจัดการเรียนการสอนสะท้อนผลในเรื่องของการประยุกต์ใช้องค์ความรู้และนวัตกรรมสู่การพัฒนาผู้เรียนได้นี่จึงเป็นที่มาที่เราใช้คำว่ามิติคุณภาพ5รู้บวก1ที่บุรีรัมย์เขต2ในการพัฒนาผู้เรียนแล้วก็ยังมีกิจกรรมที่เข้ามาสอดรับและสอดประสานให้มิติ5รู้บวก1นะครับเป็นตัว support ให้กิจกรรมเหล่านี้ดึงศักยภาพของบุคคลทั้ง4กลุ่มผู้อำนวยการเขตรองผู้อำนวยการเขตผู้อำนวยการฐานศึกษาศึกษาเทศและครูสามารถดึงศักยภาพของตัวเองออกมาหล่อหลอมเรื่องของการพัฒนาผู้เรียนให้เกิดคุณภาพอย่างแท้จริงทั้งด้านสติปัญญาและที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม กับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นครูผู้สอนที่มีความตระหนักมีความรับผิดชอบมีสิ่งที่เขามีขวัญกำลังใจในการจะทำหน้าที่ของคนที่ได้เชื่อว่าเป็นครู สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่เรามองเห็นแล้วก็ประเมินได้จากพฤติกรรมการทำงานนั้นก็คือเรื่องของความเชื่อมั่นในองค์ความรู้ของคนที่ทำหน้าที่ได้เป็นครูในองค์ประกอบ5เรื่องที่เราพูดถึงก็คือมิติคุณภาพ5รู้และขณะเดียวกันที่ผ่านมาการทำงานของคุณครูเนี่ยจะไม่มีค่อยมีการที่จะนำมาสู่การที่จะทำการใช้ผลสะท้อนของการทำงานนะครับเราจึงบวกหนึ่งให้คุณครูเป็น reflection ตรงนี้ครับเป็นสิ่งที่คุณครูชื่นชอบมากกับการทำงานเพราะว่านำผลของการทำงานที่เป็นสะท้อนของหน้างานของตัวเองกลับมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้สื่อนวัตกรรมเรื่องของการบริหารจัดการหลักสูตรเรื่องของการกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning เรื่องของการวัดและประเมินผลที่สะท้อนผลการเรียนรู้ของนักเรียนมาให้คุณครูได้คิดต่อยอดและสำคัญที่สุดในการสร้างแรงผลักดันและแรงบันดาลใจของนักเรียนที่เกิดขึ้นในชั้นเรียนนั้นก็คือการใช้จิตวิทยาการศึกษาการใช้จิตวิทยาการเรียนรู้ของครูที่จะสร้างแรงผลักดันและแรงจูงใจในการ ใฝ่รู้ใฝ่เรียนของนักเรียนซึ่งตัวนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่บุรีรัมย์เขต2พยายามสร้างแรงผลักดันให้เกิดขึ้นนั่นคือขวัญกำลังใจกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับคุณครูในห้องเรียนท่านครับอยากนำเรียนว่าใน2ปีการศึกษาที่ผ่านมาปีแรกนะครับบุรีรัมย์เขต2เราสามารถยกระดับผลสัมฤทธิ์ของตัวเองทั้งการทดสอบระดับชาติการทดสอบการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือแม้แต่การประเมินการอ่านของนักเรียนระดับชั้นป .1 หรือเรียกว่า RT เราขึ้นเป็นที่1ของจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนและขณะเดียวกันต่อเนื่องมาถึงปีที่2ของการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทั้ง3ส่วน คือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่เป็นการทดสอบระดับชาติป .6 เรามีค่าเฉลี่ยปี 2562 นี้สูงกว่าระดับสพท.และระดับประเทศนั่นก็คือสิ่งที่พวกเราภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนั่นหมายความว่าเราเดินมาถูกทางกับการพัฒนากระบวนการพัฒนาคุณภาพทั้งระบบที่เป็นองค์รวมผ่านใต้ ชื่อนวัตกรรมที่ใช้ชื่อว่ามิติคุณภาพ5รู้บวก1มาเป็นมาตรฐานในการทำงาน ครับเมื่อสักครู่ได้นำเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพถึงกระบวนการมิติคุณภาพ5รู้บวก1จนมาถึงกระบวนการอีกกิจกรรมที่สำคัญเข้ามา support เพื่อดึงศักยภาพของครูในการทำหน้าที่ของ การเป็นครูที่ดีในชั้นเรียนในการพัฒนาผู้เรียนด้วยกิจกรรมที่สำคัญในด้านการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมสำหรับผู้เรียนนั่นก็คือกิจกรรมการเรียนการสอนแบบจิตศึกษา กิจกรรมการบริหารชั้นเรียนเชิงบวกรวมทั้งกิจกรรมต้นกล้าคุณธรรมซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะคอยมาสอดประสานในการทำหน้าที่ของคุณครูให้สามารถสร้างนักเรียนให้เป็นบุคคลที่มีคุณธรรมมีจริยธรรมมีวินัยรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมได้เป็นอย่างดีและขณะเดียวกันก็ยังมีกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือที่บุรีรัมย์เขต2เราได้ค้นคิดกระบวนการ ใช้ชื่อว่าโครงการอ่านออกยกชั้นด้วยกระบวนการชงซ้ำย้ำแชร์ซึ่งเป็นอีกกระบวนการสำคัญในการพัฒนาภาษาไทยขั้นต้นที่มุ่งเน้นไปเรื่องของการแก้ปัญหาการอ่านการเขียนโดยเฉพาะนักเรียนชั้นป .1 ป .2 ซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญในการที่จะเริ่มต้นการเรียนรู้ที่ดีไปสู่การเรียนรู้ที่ต่อยอดเป็นภาษาไทยชั้นสูงลำดับต่อไปซึ่งต่อเนื่องจาก ภาษาไทยขั้นต้นเราก็จะมีกิจกรรมอีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการสอนภาษาไทยด้วยวรรณกรรมซึ่งมุ่งเน้นไปเรื่องของภาษาไทยขั้นสูงที่มุ่งสู่ความเป็นเลิศเรื่องของการเรียนการสอนภาษาไทยแล้วก็เป็นที่มาที่เป็นกิจกรรมสำคัญที่นำไปสู่การสอดประสานกับมิติ5รู้บวก1ที่บุรีรัมย์เขต2ได้เริ่มกระบวนการนี้ขึ้นมาจนเป็นที่มาของการพัฒนาผู้เรียนความเหลื่อมล้ำตรงนี้จะค่อยๆหายไปเพื่อพิสูจน์ได้แล้วว่าใน2ปีการศึกษาที่ผ่านมาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของเราดีขึ้นสูงขึ้นซึ่งกระจายไปทั่วทั้งพื้นที่229โรงเรียนของบุรีรัมย์เขต2ไม่กันเรื่องของมิติคุณภาพ5รู้บวก1ที่ผมกับทีมงานบุรีรัมย์เขต2ได้เสนอเป็นนวัตกรรมและผลงานในการบริหารจัดการที่เราประสบความสำเร็จโดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนา ผู้เรียนระดับคุณภาพผู้เรียนให้สูงขึ้นซึ่งตรงนี้ไม่ใช่แค่คุณภาพผู้เรียนแต่มันเกิดขึ้นทั้งคุณภาพการบริหารจัดการเกิดขึ้นทั้งคุณภาพของสายเทศเกิดขึ้นทั้งคุณภาพของคนที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้บริหารสถานศึกษาและสำคัญที่สุดความตระหนักนึกและความรับผิดชอบในการจัดทำหน้าที่ของเรียนได้สมบูรณ์มากก็คือครูผู้สอนที่โรงเรียนครับในกระบวนการนี้เขตพื้นที่เองกับมิติ5รู้บวก1ได้ดำเนินการพัฒนา ครูผู้สอนผู้บริหารรวมทั้งศึกษาเทศมาอย่างต่อเนื่องและเป็นกระบวนการซึ่งพัฒนาทั้งระบบในห้วงปีการศึกษาที่ผ่านมานี้เราพัฒนาครูทั้งระบบใน 3,000 กว่าคนกับบุคลากรทางการศึกษาได้ลงถึงในรายละเอียดให้ทุกคนได้เข้าถึงองค์ความรู้พร้อมกับกระบวนการทำงานอย่างเป็นขั้นตอนอย่างเป็นระบบพร้อมกับ มีคู่มือในการทำงานของใน4ส่วนนี้ก็คือผอ.เขตศึกษาเทศผอ.โรงเรียนและก็คุณครูผู้สอนทุกคนมีแนวทางการปฏิบัติชัดเจนรวมทั้ง5เรื่องหลักไปบวกกับอีก1กิจกรรมของแต่ละคนนะครับมีคู่มือมีการดำเนินการที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นการเข้าถึงการปฏิบัติงานตรงนี้วันนี้กลายเป็นปกติของงาน ประจำของคุณครูของผู้บริหารของสายเทศทุกคนพูดในภาษาเดียวกันทุกคนสื่อสารในเรื่องของการทำงานที่สอดประสานกันเรื่องเดียวกันไปตรงไหนเราคุยมีวิธีการเรื่องเดียวกันมันเลยกลายเป็นงานปกติที่เราสามารถสื่อสารและพูดคุยพร้อมกับระบบที่เราจัดวางไว้จนเป็นที่มาว่าวันนี้บุรีรัมย์เขต2จากผลสัมฤทธิ์ในห่วงที่ผ่านมาที่ไม่สู้จะดีนักจากการปัญหาการอ่านการเขียนที่มีปัญหามาระยะยาวพอสมควรวันนี้เราแก้ปัญหามาได้จนส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนขออนุญาตนำเรียนผลที่เกิดขึ้นในส่วนของคุณภาพผู้เรียนเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมวันนี้ไม่ต้องไปพูดถึงเพราะว่าเด็กของเรามีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ที่อยู่ในเกณฑ์ที่เราพึงพอใจเป็นอย่างยิ่งเด็กที่มีปัญหาในเรื่องของพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ก็ค่อยๆลดหายไปผ่านกระบวนการนี้เช่นเดียวกันครับและที่สำคัญที่สุดในกระบวนการมิติคุณภาพ5รู้บวก1วันนี้เราเดินทางมาจนเห็นภาพของความสำเร็จที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรมที่สุดนั่นก็คือการประเมิน การ National Test ของชั้นป .3 ของเรียนชั้นป .3 ที่ทางด้านคณิตศาสตร์และด้านภาษาไทยวันนี้เราสูงกว่าระดับประเทศ สูงกว่าค่าเฉลี่ยของสพทในระดับต้นซึ่งไม่เคยมีปรากฏการณ์ที่บุรีรัมย์เขต2มาก่อนอย่างเช่นเราอยู่ในลำดับที่4ของ เขตตรวจราชการที่13จาก21เขตและอยู่ลำดับที่47ของ183เขตซึ่งเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งและอีกตัวหนึ่งที่พวกเราภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนั่นก็คือเรื่องของการประเมินการอ่านของนักเรียนชั้นป .1 หรือที่เราเรียกว่า RT นะครับใน2สมรรถนะเรื่องอ่านออกเสียงและการอ่านรู้เรื่องนะครับปีนี้เรามีความสุขมากทั่วหน้านะครับเรียนท่านกรรมการที่เคารพว่า RT ของป .1 เราทั้ง2สมรรถนะที่มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับสพท.ทำให้คุณครูเรามีขวัญกำลังใจเป็นอย่างยิ่งในการที่จะเดินหน้าในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนไม่ว่าจะเป็นการทดสอบระดับใดก็แล้วแต่ ทั้งระดับชาติสพท.หรือแม้แต่การประเมินของระดับต่างๆที่เข้ามาตรวจสอบและวัดคุณภาพที่นี่ที่บุรีรัมย์เขต2วันนี้เราพร้อมกับมิติคุณภาพ5รู้บวก1ที่จะเป็นนวัตกรรมมันสำคัญในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการเชิงระบบที่เป็นคุณภาพการจัดการศึกษาโดยองค์รวมทำให้ครูมีความเชื่อมั่นในองค์ความรู้ที่เขานำไปใช้ได้จริงทำให้ผู้บริหารมีศักยภาพในการที่จะสื่อสารและพูดคุยกับคุณครูได้อย่างชัดเจนทำให้สำนักงานเขตทั้งผอ.เขตและสายเทศที่เป็นนกลไกหลักสำคัญในการจัดวางระบบและเดินกระบวนการที่ต่อเนื่องมีรูปแบบมีขั้นตอนที่สามารถ เดินพัฒนาได้อย่างเป็นกระบวนการส่งถึงผู้เรียนได้อย่างชัดเจนร่วมคิดร่วมทำร่วมรับผิดชอบร่วมสร้างขวัญกำลังใจไปพร้อมๆกับคุณครูและผู้บริหาร5รู้บวก1จึงเป็นนวัตกรรมที่สำคัญในการขับเคลื่อนซึ่งเชื่อว่าเราเดินทางมาถูกทางแล้วไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นใน5รู้อย่างเช่น ใน 5 เรื่องนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการบริหารจัดการหลักสูตร การจัดการเรียนรู้ที่เป็น active learning ของครูผู้สอน การจัดทำสื่อและนวัตกรรมการเรียนรู้ที่ครูสามารถลงถึงผู้เรียนได้โดยตรง การวัดและประเมินผลซึ่งเป็นหน้าที่หลักของครูในการตรวจสอบคุณภาพผู้เรียน และก็สะท้อนกลับมาหาตัวเองในเรื่องของกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และสำคัญที่สุดที่ผมได้เรียนนำเรียนไปก่อนหน้าก็คือเรื่องของการใช้จิตวิทยาการศึกษา หรือจิตวิทยาการเรียนการสอนที่จะช่วยสร้างแรงผลักดันระหว่างครูผู้สอนนักเรียนรวมทั้งผู้บริหารก็สามารถนำไปใช้ได้เช่นเดียวกัน กับบวกหนึ่งของแต่ละคนที่จะปฏิบัติหน้าที่ภายใต้เงื่อนไขและกระบวนการทำงานของตัวเองนะครับ วันนี้เรามีคู่มือมีกระบวนการที่ชัดเจน การพัฒนาที่เป็นรูปแบบที่เป็นสามารถ ทุกคนสามารถบริหารจัดการจนกลายเป็นงานปกติไปแล้ว คู่มือเป็นสิ่งที่สำคัญในการขับเคลื่อนนวัตกรรม 5 รู้บวก1นะครับ จึงเป็นที่การันตีได้ว่าวันนี้ผมได้มีโอกาสนำเรียนผลความสำเร็จของการทำงานผ่านนวัตกรรม มิติคุณภาพ 5 รู้บวก1ต่อคณะกรรมการพิจารณารางวัลคุรุสภาในวันนี้ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราอย่างยิ่ง และสำคัญที่สุดวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับที่ให้โอกาสพวกเราได้นำเสนองานที่เราภาคภูมิใจและมีความสำเร็จในวันนี้ครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ